สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันค่ะปรีเอียดศรีชัยกับรายการ Real Estate Wisdom รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่น่าจับตามอง วันนี้นะคะเราอยู่ที่โครงการ Green Space ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นโครงการ Green Building ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และที่น่าสนใจนะคะคือโครงการนี้ค่ะเป็นโครงการแรกที่มีการออก Green Bond ท่านผู้ชมหลายท่านนะคะอาจจะสงสัยว่า Green Bond คืออะไร Green Bond นะคะคือ
กรีนบอนด์ คือหุ้นกู้ที่ผู้ออกมีเจตนาระดมทุนเพื่อนำเงินไปขยายธุรกิจ ผ่านโครงการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่น การลงทุนในพลังงานหมุนเวียน โครงการขนส่งสาธารณะด้วยพลังงานไฟฟ้า และการรีไซเคิลขยะ โดยหลักการในการออกกรีนบอนด์นั้นจะต้องเป็นไปตาม Green Bond Principle ซึ่งมีองค์ประกอบอยู่ 4 ประการ คือ 1. วัตถุประสงค์การใช้เงินที่ได้จากการระดมทุน ต้องนำเงินที่ได้จากการออกหุ้นกู้ไปใช้ในโครงการเพื่อสิ่งแวดล้อมอย่างชัดเจน 2. กระบวนการที่ใช้ในการประเมินและคัดเลือกโครงการ ต้องมีวัตถุประสงค์และเกณฑ์ในการคัดเลือกอย่างชัดเจน 3. การบริหารจัดการเงินที่ได้จากการระดมทุนต้องโปร่งใส ต้องมีการตรวจสอบจากบุคคลภายนอกที่เชื่อถือได้ 4. ต้องมีการรายงานข้อมูลจนกว่าจะมีการจัดสรรเงินจนหมด เพื่อแสดงให้เห็นถึงความโปร่งใส และจากสถิติจะเห็นได้ว่า กรีนบอนด์ก็เป็นที่นิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในระดับสากล ตลอดหลายปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขณะนี้เราอยู่กับคุณกิตติสิงหาปัตย์เจ้าของโครงการ Green Space ผู้ที่จะพาเราเยี่ยมชมโครงการในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณกิตติ
สวัสดีครับ
ค่ะขออนุญาตเริ่มสัมภาษณ์เลยนะคะ ว่าอะไรคือที่มาของโครงการนี้คะ
ครับ จากที่หลาย ๆ ท่านทราบนะครับว่าในช่วงนี้เทรนด์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมกำลังมาแรงนะครับทำให้เราตัดสินใจที่จะออกแบบโครงการเป็นแบบ Green Building ครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของการออก Green Bond นะคะ แตกต่างจากการออกหุ้นกู้ปกติในโครงการก่อนหน้านี้มากน้อยขนาดไหนคะ
ครับจริง ๆ แล้ว Green Bond กับ bond เนี่ยโดยปกติแล้วแทบจะไม่ได้มีความแตกต่างกันนะครับ สิ่งที่ทำให้ Green Bond แตกต่างจากบอลทั่วไป ก็คือเราได้ตกลงกับนักลงทุนไว้ว่า เราจะนำเงินลงทุนส่วนนี้ไปใช้กับกิจกรรมที่เป็นมิตรต่อโลกและสิ่งแวดล้อมนะนอกจากนี้ยังมีการกำหนดกฎเกณฑ์เพิ่มเติมจากการออกบอลทั่วไป ซึ่งต้องเป็นไปตามมาตรฐานของ Green Bond Principle ครับ
แล้วในเรื่องของผลตอบแทนล่ะคะ
ในส่วนของประเด็นนี้นะครับ ธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชีย ได้ทำการศึกษาไว้แล้ว ผลการศึกษาพบว่า อัตราผลตอบแทนโดยเฉลี่ยของ Green Bond กับบอลไม่ได้มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญครับ
ในเมื่อมีความคล้ายคลึงกันแต่บริษัทเลือกที่จะออก Green Bond แสดงว่าก็ต้องมีข้อได้เปรียบอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ ความได้เปรียบของ Green Bond อยู่ที่การสนับสนุนของภาครัฐครับ
ภาครัฐในหลายประเทศมีมาตรการสนับสนุนกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่หลากหลาย ซึ่งรวมทั้งมาตรการส่งเสริมและสนับสนุนการออกกรีนบอนด์และให้แรงจูงใจทางภาษีสำหรับผู้ซื้อกรีนบอนด์ เช่น ในประเทศบราซิล มีการออกขายกรีนบอนด์ปลอดภาษีเพื่อพัฒนาโครงการพลังงานลมในประเทศปี 2017 โดยในประเทศไทย กลต.ได้ยกเว้นค่าธรรมเนียมขออนุญาตและค่ายื่นแบบแสดงรายการข้อมูล จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2563 เพื่อให้เกิดการลงทุนและการระดมทุนที่คำนึงถึงความยั่งยืน อย่างไรก็ตาม เมื่อเสนอขายกรีนบอนด์เราบอกวัตถุประสงค์กับนักลงทุนอย่างเดียวไม่ได้ ต้องลงลึกถึงกระบวนการวิธีการจัดการ ให้มี Third Party มาช่วยตรวจสอบ เพื่อความน่าเชื่อถือและเพื่อความมั่นใจของนักลงทุน อาจกล่าวได้ว่าผู้ออกกรีนบอนด์จะมีค่าใช้จ่ายในการออกที่สูงขึ้น เนื่องจากนักลงทุนต้องการความเชื่อมั่นว่าผู้ออกกรีนบอนด์จะนำเงินไปลงทุนตามที่ระบุไว้นั่นเองค่ะ
ในการออก green bond นะคะ ตัวผู้ประกอบการก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เพื่อให้บุคคลภายนอกเข้ามาประเมินว่าโครงการของเราเป็นโครงการสีเขียวหรือเปล่า ซึ่งในส่วนนี้มาตรฐานอะไรเหรอคะที่ถูกใช้
ครับในส่วนของการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับสำหรับเมืองไทยเนี่ยเราเป็นเจ้าแรก ซึ่งมาตรฐานของเมืองไทยยังไม่ได้มีการกำหนดอย่างชัดเจนนะครับ แต่ถ้าพูดถึงมาตรฐานที่ได้ยอมรับกันทั่วโลกนะครับ ก็จะเป็นมาตรฐานของ LEED ครับ
ค่ะสำหรับมาตรฐาน LEED นะคะ มาตรฐานที่ถูกนำมาใช้ในการประเมินอาคารในเรื่องของความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยจะจัดทำเป็นคะแนนแล้วแบ่งออกเป็น 4 ระดับได้แก่ ระดับ Certified Silver Gold และ Platinum ค่ะ
ครับ ขอยกตัวอย่างบริษัทอสังหาริมทรัพย์ของประเทศแคนาดานะครับ ชื่อบริษัท RioCan เพิ่งมีการออกกรีนบอนด์มา ซึ่งในการออกกรีนบอนด์ของเขา นอกจากจะต้องทำตาม 4 เกณฑ์ใน Green Bond Principle ในการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ก็จะต้องลงทุนในโครงการที่ได้รับการรับรองจาก LEED ในระดับ Gold หรือ Platinum ขึ้นไป แต่ไม่ใช่ว่าจะต้องใช้แต่มาตรฐาน LEED จริงๆ จะใช้มาตรฐานอื่นๆ ก็ได้ เช่น Toronto Green Standard ของประเทศแคนาดาเอง หรือ BOMA Best แล้วแต่จะกำหนด เพียงแต่ LEED ค่อนข้างจะเป็นที่รู้จักครับ
ค่ะ จากที่คุณกิติกล่าวไปในช่วงต้นรายการนะคะ ว่าการออกบอลในโครงการอสังหาริมทรัพย์ยังไม่เป็นที่นิยมในไทยค่ะ แต่ก็มีบางบริษัทนะคะที่มีการออกบอลเพื่อลงทุนในโครงการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ตัวอย่างเช่น บริษัท B Green Power ได้ออก green bond ให้แก่ Asia Development Bank เพื่อไปสร้างโรงงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ และล่าสุดในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา บริษัท PTT ได้มีการเปิดจอง green bond ให้แก่นักลงทุนทั่วไปครั้งแรก เพื่อลงทุนในโครงการที่เกี่ยวข้องกับการปลูกป่าและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ
ใช่แล้วค่ะ Green Bond เนี่ยเข้ามามีบทบาทในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มากขึ้นเรื่อยๆ โดยกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนให้ Green Bond เข้ามามีบทบาท ได้แก่ Client Demand และ Environmental Regulation ซึ่งก็คือเป็นปัจจัยหลักที่ drive ความต้องการของ Green Building ในอนาคตนั่นเองค่ะ มาเริ่มที่ปัจจัยแรกเลยนะคะ Client Demand เนื่องจากผู้บริโภคให้ความสำคัญกับเรื่องภาวะโลกร้อนและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา จากสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปนี้ ส่งผลให้ความต้องการที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงไปด้วย โดยการเลือกซื้อที่อยู่อาศัยของผู้บริโภควันนี้ นอกจากดูทำเลเป็นที่ตั้งแล้ว ยังมีเทรนด์อสังหาริมทรัพย์ในปัจจุบันด้วย นั่นก็คือที่อยู่อาศัยจะอยู่ในรูปแบบของอสังหาริมทรัพย์สีเขียวมากขึ้น อย่างเช่นบ้านประหยัดพลังงาน ดังนั้นจากเทรนด์และความต้องการของผู้บริโภคนี้ ส่งผลให้นักลงทุนมองเห็นโอกาสในการลงทุนด้วยเช่นกัน สะท้อนให้เห็นจากกราฟว่าในปีที่ผ่านๆมาจนถึงปัจจุบัน นักลงทุนมีการนำเงินไปลงทุนในบริษัทที่มีการจัดการเพื่อสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี ดังนั้นทั้งจากเทรนด์จากความต้องการของผู้บริโภคและของนักลงทุนแล้ว จึงเป็นแรงผลักดันให้ผู้ประกอบการดำเนินโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ทำให้ Green Bond ถือเป็นทางเลือกการระดมทุนที่น่าสนใจ และเข้ามามีบทบาทในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ นอกจากนี้ยังมีการคาดการณ์แล้วว่า ในอนาคตแนวโน้มการตระหนักถึงสิ่งแวดล้อม และความต้องการของนักลงทุนต่อโครงการเหล่านี้จะเพิ่มขึ้นอย่างมาก ทำให้ Green Bond จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในอนาคตด้วยค่ะ
อีกหนึ่งปัจจัยหลักที่สำคัญเลยก็คือ environmental regulations ค่ะ มีการบังคับใช้เกณฑ์มาตรฐานอาคารด้านพลังงานหรือ BEC ฉบับใหม่ เช่นการก่อสร้างหรือดัดแปลงอาคารเนี่ยจะต้องผ่านการประเมินการประหยัดพลังงานก่อน บริษัทก็เลยต้องทำตามเกณฑ์ที่กำหนด จริงๆแล้วก็เป็นผลดีกับตัวบริษัทเองด้วยนะคะ ที่จะเพิ่มความน่าเชื่อถือหากได้รับการรับรองในการออก Green Bond เพราะนักลงทุนก็อยากเข้ามาลงทุน ผู้เช่าก็อยากเข้ามาเช่า ตัวอย่างของมาตรฐานในการประเมินอาคารสีเขียวหลักๆ ที่ได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลายก็อย่างเช่น มาตรฐาน BREEAM และมาตรฐานแบบประเมินอาคาร LEED ค่ะ อย่างที่ได้กล่าวไปนะคะ ความตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในระยะยาวเนี่ยทำให้หน่วยงานต่างๆ มีการออกมาตรฐานมามากขึ้น เป็นอีกหนึ่งปัจจัยผลักดันให้ผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ต้องปฏิบัติตาม โดยรวมๆแล้ว ด้านผู้ประกอบการเองก็มีแรงจูงใจในการออกกรีนบอนด์มากขึ้น เพราะทำให้บริษัทมีความน่าเชื่อถือ เป็นการขยายฐานนักลงทุน อีกทั้งผลตอบแทนเนี่ยยังมีแนวโน้มสูงกว่าการพัฒนาอาคารทั่วไป แม้ว่าจะมีต้นทุนที่สูงกว่าก็ตาม และสามารถตอบสนองความต้องการที่จะซื้อกรีนบอนด์ของนักลงทุนในฐานะตราสารหนี้ที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม ในส่วนของผู้เช่าเองก็ได้เช่าในพื้นที่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น สอดคล้องกับเทรนด์ที่ได้กล่าวไปค่ะ อย่างไรก็ตามการออกกรีนบอนด์จะจำกัดโครงการที่องค์กรจะนำเงินไปลงทุน โดยต้องทำตามวัตถุประสงค์ที่กำหนด อาจจะเกิดเป็นความเสี่ยงต่อภาพลักษณ์ขององค์กรถ้าหากไม่สามารถทำตามที่ระบุได้ ทั้งนี้กรีนบอนด์ในไทยยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก อาจจะเพราะขาดแคลนที่ปรึกษาที่มีความเชี่ยวชาญ และนักลงทุนยังไม่เห็นว่าการลงทุนเพื่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะเป็นปัจจัยหลักในการตัดสินใจลงทุน ทำให้ผู้ประกอบการต่างๆ ยังไม่ได้ให้ความสนใจมากนัก แต่ในตลาดสากลมีแนวโน้มของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่เพิ่มขึ้น นักลงทุนต้องการการลงทุนในโครงการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีการกำหนดกฎเกณฑ์หรือมาตรฐานต่างๆ รวมถึงผลประโยชน์ที่ผู้ออก Green Bond จะได้รับ การออก Green Bond ในอนาคตเนี่ยจึงมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของแต่ละฝ่าย แสดงให้เห็นถึงการมีบทบาทในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของ Green Bond ที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณกิตติมากนะคะที่ให้เกียรติพาเยี่ยมชมโครงการค่ะสำหรับสัปดาห์หน้าค่ะจะพาไปเยี่ยมชมโครงการไหนต้องรอติดตามนะคะสวัสดีค่ะ